สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Meedee MD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ของเรานะคะ ที่เพิ่งซื้อมาวันนี้ยังไม่ได้เก็บจากถุงเลย พูดผิดสิ ไม่ใช่ถุงตะข่าย ก็คือบรรยากาศตอนนี้นี่เดี๋ยวเราให้ทัวร์ห้องนะ อันนี้ไม่ใช่ห้องเราหรือบ้านเรานะทุกคนคือเราอยู่พิษณุโลกแล้วเราก็มาเที่ยวที่เขาค้อเราก็เลยมาอยู่ในห้องพักนะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะอันไหนก่อนดีนะ เราจะลองนะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่โอ้นี่ก็จะรีวิวอันนี้ก่อนนะ เป็นปอมปอมปูรินนะ แกะออกมาก่อน มันไม่มีกรรไกรอ่ะแต่ถ้าเราจะแกะไปที่แบบค่อนข้างจะโหดร้ายเล็กน้อยนะ ฉีกเลยแล้วกันว้ายกล้องตก ได้ละได้ละโอเคโอ้ยโอ้ยตกตกตกโอเค ได้มา ก็คือความ slow ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ลืมบอกไปว่าเราซื้อมาอันละ50 บาทนะ ก็คือจะมีรอยเหมือนจะเป็นรอยขาดตรงนี้เล็กน้อยนะ กล้องอาจจะเห็นไม่ชัด นี่เราคิดว่าน่าจะเป็นไอติมปอมปอมปูริน เพราะว่าเห็นเขนมันอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ถือสับปะรดอยู่ แล้วเราเห็นว่ามันมีไม้ไอติมด้วย แล้วก็ไม่มีขาเลยคิดว่ามันเป็นไอติม ทั้งสองอันเลย จริง ๆ แล้วมันมีพวก Brainrot ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราไม่ซื้อมาเพราะเราไม่ค่อยชอบ Brainrot เราชอบซาริโอมากกว่า นี่ก็คือ slow มากเลยนะสำหรับเราก็คือ slow อยู่ มันไม่ได้ slow มากขนาดนั้น แต่ว่าก็ถือว่าได้นะ คือมัน slow กว่าตอนที่อยู่ในตะข่ายอะ่ะ โอเคต่อเราจะมาถ้างั้นก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวปอมปูลิน เราจะมารีวิวชินามอนต่อเลยนะทุกคน โอเค อันนี้จะเป็นชินามอนนะทุกคนก็จะเหมือนปอมปอมปูลินเมื่อกี้เลย แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนคือมันถือแอปเปิลมันไม่ได้ถือสับปะรดแล้ว แล้วก็มันเป็นชินามอนนะ มันไม่ใช่ปอมปอมปูลิน แกะกันเลยเราจะใช้วิธีเติมนะโหดร้ายนิดนึง แกะไม่ออก แกะไม่ออก เฮ้ยได้ละได้ละอึ๊บโอเคโอเค แกะออกแล้ว นี่ อันนี้คือความ slow ก็เท่ากับปอมปอมปูลินเมื่อกี้เลยนะ นี่ ก็คือจะเป็นไม้เหมือนกันถือแอปเปิลนะ นี่นะ ถ้าเกิดถามว่าเราชอบสองอันนี้เราชอบอันไหนมากกว่ากัน เราคิดว่าเราชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าเราชอบชินามอนมากกว่าปอมปอมปูลินเนาะชินามอนก็ค่อนข้างจะมีข้อเสียนะ ดูตรงปากมันสิ ปากมันเส้นตรงเส้นตรงปากมันเล็กมากจนแทบจะมองเหมือนไม่มีปากอะ่ะ มันสีอ่อนมาก ส่วนปอมปอมปูลินข้อเสียอยู่ตรงที่หมวกนะ คือหมวกมันจะมีรอยทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเราวงกลมให้ดู นี่ตรงนี้อ่ะมันขาด นะ โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย ทุกคนแล้วถ้าเกิดทุกคนแล้วชอบอันไหนมากกว่ากันลองคอมเมนต์บอกเราได้นะ ปอมปอมปุรินพิมพ์คอมเมนต์เลข1ชินามอนคอมเมนต์เลข2นะ โอเค บ๊ายบาย